นี่ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคน มื้อนี้ข้อยสิมาบอกแบบละเอียดเลยเด้อพี่น้องก็มีพี่น้องเพิ่นเม้นมาว่ายังบ่เข้าใจเพิ่นว่าให้แบบสอนแบบช้าๆเพิ่นว่านะ เด้ข้อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งแบบช้าๆเด้อพี่น้องเด้อก็คืออันหลักอันนี้ข้อยเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮ็ดเป็นขอแบบนี้เอาไม้ไผ่เฮ็ดก็ได้ไม้หยังก็ได้ขอแต่ว่าให้มันเป็นขอเป็นขอบอนที่ว่าเฮาสิมาก่อ ก่ออันคันเกตมันใส่นะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าคลิปมันก็ยาวเกินไปเนาะตอนข้อยเล่าใหม่ บ่ได้เล่าให้เบิ่งเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปพี่น้องก็สูงเติบได้พี่น้องประมาณคิดว่าเฮาสิตอกหลักตอกลงไปให้มันอยู่หั่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาใส่หลักมัน คันมันแข็ง มันก็สิดึงขึ้นไปกะว่ามันสิถอนขึ้นบ่ได้อะไรพี่น้อง ง่ายๆเนาะ นี่ยาวประมาณส่ำนี้ก็โอเคแหละดินมันแก่น เผลอๆก็ยังสิได้ตัดออกอยู่มันยาวโพดเวลาไปตอกมันสิตอกบ่ลง แล้วก็สิมีไม้นี่แหละพี่น้อง นี่อุปกรณ์ข้อยเฮ็ดแล้วแล้วคันสิเล่าให้เบิ่งก็คลิปมันก็สิยาวเกินไปเนาะพี่น้องก็ส่ำนี้ก็พอสิรู้เข้าใจแหละเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สิเป็น ทางทางบ้านข้อยก็สิเอิ้นว่าไล่มันน่ะนะพี่น้องไล่มันเฮาก็สิมาหางเกาะใส่ตัวนี้เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง คันเกตมันเนาะพี่น้องเนาะ สิเอิ้นว่าจังไดก็ได้แล้วก็นี่ ปล่อยตะปูข้อยตกลงแล้ว สายอันนี้คือสายอัน สายเบรกรถ เด้อพี่น้อง นี่ สายคันเร่งนั่นแหละแต่ว่าเอาตัวชี้ยาวๆได้บ่เอาตัวสั้นเด้เพราะว่ามันสิได้บ่วงใหญ่นะพี่น้อง ถ้าตัวตัวสั้นนั่นมันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่วงมันน้อยมันสิบ่ถูก เอาตัวยาวๆ มันสิมีสายสั้นสายยาวดอกเพิ่นขายนี่ เบิ่งเด้อข้อยสิมา พุ่น ยาวเติบเด้อ ประมาณ เมตรปลายพุ่นแหละพี่น้องอันนี้ บ่ได้อันบ่ได้สั้นเด้เบิ่งเด้อ บ่แม่นสองเมตรพุ่นวะ เมตรปลายแหละพี่น้องตัวยาวสุดอืม เบิ่งลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ บัดนี้อันมาไม้เอาอยู่ในนี่ใส่นี่เดี๋ยวข้อยสิมาให้เบิ่ง มันสิมีอัน ได้สามเส้นอยู่ในนี่ เนาะพี่น้องคงสิเข้าใจแล้ว บัดนี้เชือกอันที่มาผูกผูกสไลด์มันนี่เอาเชือกเส้นบางใหญ่กะว่ามันบ่ขาดนะนะพี่น้องกะว่ามันบ่ขาดมันถึกเห็นถึกกระต่ายถึก เอ่อหมาจอกกะมันดึงบ่ขาด ถ้าเอาเชือกน้อยๆนะมันก็สิดึงขาดเด้สมมุติว่า มันบ่ได้เด้นี่มันถึกสัตว์ใหญ่ ถ้าว่าเศษสัตว์ใหญ่ใหญ่กว่าเห็นให้เอาเส้นใหญ่ก่อนนี่เป็นหมูเป็นหยัง เออถ้าว่าเศษเฮ็ดใส่หมู นี่ เส้นซ้ำนี่เลย ใส่หมูนะ บ่ต้องไม้มันเอาซ้ำนี่เลย ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง มันบ่ขาด ถ้าว่าเศษใส่สัตว์น้อยมันต้องได้ไม้ เบิ่งเด้อข้อยสิไม้ให้เบิ่งเด้อพี่น้องบาดนี้ นี่ บัดเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ ถอดออกมาใส่มัน เดี๋ยวถอดเอาแต่ใส่มัน นี่ก็เอาทิ้ง อยู่ในนี้มันสิได้อยู่สองอันนี่มันสิได้สาม สามหลัง ตัวนี้เอาทิ้ง เด้เราสิเอาแต่อันนี้มัน บัดนี้เราสิมาตัดออกเด้อ ตัดออก วิธีตัดก็ นี่ บัดนี้มันนั่น สิไม้ออกมันสิมีแกนในมันเด้อพี่น้อง ตัวนี้นี่ตัวมันโอบทางนอก เอามาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้นี่ไม้ออกแล้วเอาเลยเด้อพี่น้องเอาเลยตัวนี้นี่ไม้ให้มันได้สองเส้น มันไม้ง่ายนึงดอกมันบ่ได้ยาก หมุนออกโลด อันนี้ก็ นี่ดึงออกนี่พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่อันรู้จักแล้วก็แล้วไปเด้อพี่น้อง อันนี้ผู้บ่รู้ก็เบิ่งก่อน บ่วงมันก็ให้มันใหญ่ส่ำนี้เด้ นี่ เวลาเฮาเฮาหางมันมันใหญ่ๆแล้วก็มันก็สิถูกนะ ถ้าบ่วงน้อยมันสิบ่ถูก บัดนี้ บ่วงมันนี่ ตัวนี้ก็เฮ็ดแนวนี้ ตัวนี้ต้อง เอาเข้าคักๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เวลามันถึกแล้วมันอยากไม้วางนี่ บ่มีครีมนะ อันนี้ก็มัน มันขาบบ่อยากแน่น นี่หมุนหมุนหมุนเข้าในนี่ หมุนแน่นๆได้บ้างนี่ คันบ่แน่นแล้วมันถึกแล้วมันสิไหม้ไหม้ไปได้ เสียดาย เอานี่ สูดออกมา นี่เด้มาโซบใส่นี่ เห็นบ่พี่น้อง มันแล่นง่ายๆนี่ โซบเวลามันนั่น หูดจี๊ด อยากแข็งมัน <laughs> นี่ อยากไว้ได้นี่จ้างมันก็บ่ออก เวลาเราสิไปใส่เราต้องเช็คบ่วงก่อนเด้ ถ้าว่ามันมันหูดบ่ บ่สะดวกมันก็ต้องแปลงก่อน เดี๋ยวบางบางเทื่อเรา เราใส่ มันบิดนี่นะเราเฮ็ดให้มันบิดอันนี้มันก็สิแล่นบ่สะดวก ถ้ามันแล่นสะดวกก็ คือว่าโอเคนะพี่น้องไปใช้ได้ นี่คือมันแล่นสะดวก บัดนี้เราเอาเข้าในนี้แล้วแหละ ตัวนี้เราก็เฮ็ดหูไว้คือกัน นี่ เราสิเฮ็ดเป็นหูไว้ เพื่อว่าเราสิมาสอดเชือกใส่นะพี่น้อง ตัวที่สำคัญก็ให้เฮ็ดอันดีๆได้บ่อนหูมัน ถ้าบ่ดีแล้วมันสิหลุดไป อืม มาสอดเชือกใช้นี่แล้ว เชือกตัวนี้ สอดเข้ามานี่ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดแล้วมาช่องบ่วงก่อน หากันแล้วบ่วงหนึ่งเฮ็ดอีกก่อนบ่วงหนึ่ง สิมาไม้เอาตัวนี้ก่อน ไม้แบบเดียวกันแหละพี่น้อง บัดนี้หลังจากเราเราเฮ็ดบ่วงแล้ว นี่มันสิมีสองบ่วง นี่ บ่วงนี้ มันมันลักษณะมันสิปิ้นไปจั่งซี้นะ ตัวนี้ ปิ้นมาจั่งซี้ เวลาเราหางนี่มันสิก็สิปิ้นไปคนละทาง บัดนี้เราก็สิเอาเชือกตัวนี้มาสอดใส่ เชือกตัวนี้ก็เฮ็ดยาวเติบมันแหละ นี่ สอดใส่หูมันนี่ ก็ผูกให้มันดีแหน่อยู่ว่านี่ก็ได้ เด้ มันยาวโพดแล้ว เชือกก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยักไว้เป็นอย่างดีพุ่นแหละ เพื่อว่ารับประกันบ่ให้มันขาดนะพี่น้อง นี่บ่มีมันสิหลุดบัดนี้ฮะ บัดเวลาเราไปห่างนี่เราสิเอาให้มันเหลื่อมกันแนวนี้ เหลื่อมกันแนวนี้ บางเทื่อมันก็ถึกมาสองบ่วงบางเทื่อมันก็ถึกบ่วงเดียวเด้ บัดนี้อันไม้ตัวนี้ นี่ เราก็สิจงไว้เสือกประมาณนี้แหละ เด้ก็สิมายักใส่ นี่ แบบละเอียดเลยเด้พี่น้อง บ่ว่าสิบ่เข้าใจบาดนี้ บัดเทื่ออัน เราไปห่างนี่ เราสิห่างอยู่แบบนี้เด้อ นี่ปีนมาจังซี่ ดึงขึ้นได้นี่ แต่ว่าโอเคข่อยสิพาไปห่างแล้วบาดนี้ สิพาไปห่างเบิ่ง แต่ว่าลักมันนี่ให้เอายาวๆประมาณห้าเมตร บ่แม่นสั้นเด้ คันมันนะพี่น้อง ไปข่อยสิพาไปห่างบัดนี้ ห่างแล้วก็ไปลุ้นนำกันว่ามันสิถึกบ่ สิไปห่างใส่เห็นพี่น้องเอ้ย เห็นนะห้อยมันไว้แล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ ไป บัดนี้ข่อยก็สิพามาห่างว่างนี่เด้อพี่น้อง นี่เห็นมันสิเลาะกินตามแม่น้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้ำเซอันนี้ก็สิเป็นเป็นน้ำเซเด้ ทางนั้นมันจะเป็นน้ำเซ มันข้ามแล้วข่อยสิห่างให้เบิ่งรางหนึ่งเด้อพี่น้องข่อยเฮ็ดสอง สองราง เอาคันมันนี่ก็เอายาวเติบประมาณห้าเมตร ห้าเมตรห้าเมตรปลายพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่า สายที่เราใส่มัน มันเป็นสายยาวเด้พี่น้องเอ้ย นี่เตรียมมาแล้วเรียบร้อย เบิ่งข่อยสิพามาห่างอยู่ว่างนี่เดี๋ยวข่อยตั้งคันมันก่อนเด้อพี่น้อง ตั้งคันมันแล้วก่อน อันนี้สิเป็นเสือก ตัวมันมาพานนะพี่น้อง มันนี่ก็เอาบ่วงมาห่างใช่เลย โอ้มันคำก่อนพี่น้องเอ้ยคำก็ยังเห็นหุ่งอยู่เนาะ ตัวนี้จะเป็นเสือกพานมันเวลามามันจะมาพานตัวนี้ เด้อพี่น้องหาง ตัวนี้มันสิมาก่อใส่ตัวนี้ อืม เวลาห่างแล้วเอามาเกาะใส่ตัวนี้ นี่ ถ้าเวลามันมาแล้วมันมาเตะนี่ เตะนี่มันก็สิลั่นขึ้นเดี๋ยวสิลองเบิ่ง นี่เห็นบ่ มันก็สิลั่นขึ้น แล้วบัดนี้เฮาสิ ห่างไว้เลยเด้อพี่น้อง บ่วงของมันนี่เอาไว้ลุม ลุมสายที่มันผ่านนะพี่น้องเด้อ นี่เฮาสิไว้ทางลุม เฮาสิห่างเลื่อมกันแบบนี้ สองบ่วงเลย นี่เอาเลื่อมกันแบบนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ บ่วงมันเฮาสิห่างเลื่อมกันให้มัน สองบ่วงเด้ ให้มันปกกันแบบนี้เวลามัน มาเตะจังซี่มันก็สิถึก บางเทื่อมันก็ถึกมาสองแข้งบางเทื่อมันก็ถึกแข้งหนึ่ง อันนี้สิเป็น สาย เอิ้นว่าสายอันสายมินมันนะพี่น้อง พวกเราตอกหลักข้างใน เวลามันมามันก็สิมาผ่านตัวนี้ บ่อนห่างเฮาสิห่างใส่กันแบบนี้เด้อพี่น้อง หลักหลักตัวนี้มันสิมีสองหลัก เพื่อว่าสิมาขัดอันคันเกตนี้ไว้ แล้วก็คันเกตมันเฮาสิห่างลงมาแบบนี้ มาก่อแบบนี้ อันนี้สิเป็นคันมันสายมันลงมา นี่ ลงมาแบบนี้ คำแล้วพี่น้อง แล้วก็มันสิลงมาจังซี่เด้อเวลา เวลามันลั่นมันก็สิลั่นมันดีดขึ้นนะพี่น้อง นี่ มาก่อใส่แบบนี้ บางคนเพิ่นก็ว่าบ่เข้าใจ เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องลักอันนี้ก็ ตอกลงแบบนี้แล้วก็ มันสิมีลักน้อยไว้นี่เอามาขัด ตัวนี้อาจสิผูกเชือกน้อยๆใส่ เพื่อวันมาแล้วมันเตะ แต่บ่วงนี่สอง สองอันนี่ห่างเหลื่อมกัน ไปเมื่อตัวนี้เด้อพี่น้องมื้อหน้าข่อยสิพามายามมาลุ้นนำกันสิมานบ่ถ้ามันถึกสิเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องตัวนี้สิเอาไปเลี้ยงบัดนี้ก็แจ้งแล้วตอนเช้าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิพาพี่พาน้องมายามในบ้านนี่ สิถึกบ่พี่น้องไป ลุ้นนำกันลุ้นนำกัน อาศัยแคมเซพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คือฝนอยากตกแต่มันบ่ตก หนาวแท้หนาวว่าบ้านข่อย เดือนสี่เลยเด้อพี่น้อง โอ้ยบ่ลั่นนะพี่น้อง ล่างนี่ โอ้ยนี่ห้อยมานี่ คือบ่ลั่นวะ มีห้อยมาอยู่ แต่บ่ผ่านเลยนี่ ห้อยบ่มาวางนี่พี่น้องเอ้ย เอาลั่นไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อแลงจะมาหางใหม่ ไป ยามทางพุ่น ป้านี่ห้อยนี่พี่น้อง ห้อยบักใหญ่เลยนี่ อยู่ในป่าไข่พี่น้อง บ่เห็นห้อยมา คันนี่ คือสีโกงๆเลยพี่น้องคันสีโกงๆ ลั่นเลยนี่ แต่ว่าสิถึกบ่ เอ้า ถึกพี่น้อง ถึกแล้ว นี่ใส่อยู่วางนี่ ถึกอีหลี นี่มาเกี่ยวไม้ ตัวบ่ใหญ่เท่ามังกร นี่ เห็นยังพี่น้องอันนี้ เห็นอมนี่นี่ เห็นอมคือเห็นเห็นทางการวะตัวนี้ โอ้เห็นทางการ ตัวบ่ใหญ่เท่ามื้อนั้นพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งได้ค่อยเอาก่อนเด้อพี่น้อง ตัวนี้ค่อยสิเอาไปเลี้ยงพี่น้องตัวนี้นี่ค่อยสิเอาไปเลี้ยงนี่นี่ค่อยสิหาหยัง หากรงหยังมาใส่มันวะพี่น้อง เอาหลุดซะพี่น้องโพูๆๆๆเข้าป่าไปเสย เบิ่งแหน่ หลุดจ่อยได้นี่ พูด ปวดข้างหือจะค่อย ไปแล้วพี่น้อง มันค่อยสิ บ่ได้มันจ้อยบาดนี่ เอ้ยไปจ้อย พี่น้องเอ้ย